วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาเล่นด่านออบบี้เปลี่ยนสีง่ายๆกันต่อดีกว่า
พี่ฝนมาดูตรงนี้เร็วเข้า
มาดูอะไรงั้นเหรอ
อันเนี้ยผิด
อันไหนคือผิด
อันที่เราเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินแล้วเหยียบสีแดงคือผิด
แล้วยังไหนถูกกันแน่ล่ะ
อันนี้ไงเราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นสีแดงเหมือนกัน
นี่ไงมีป้ายบอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนสีไปตามที่เขาบอกด้วยนั้นเนี่ย
เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
เฮ้อเอออะเดเอาเดี๋ยวก่อนทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
อ๋อพี่เอกทดลองให้ดูก่อนนะพี่ฝน
ทดลองให้ดูงั้นเหรอ
ใช่แล้วทดลองให้ดูว่าถ้าไม่มีสีก็อือหือ
ฮะจะไม่รอดว่างั้นเชียว
ถูกต้องรีบตามมาเร็วๆเข้า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนก็แล้วกัน
อ้าวแล้วไม่ไปเก็บเงินเหรอ
ฮะเออใช่ลืมไปต้องรีบเก็บเงินก่อนนี่นี่นี่เก็บมาแล้วถ้ามีเหรียญแบบนี้พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะนำไปซื้ออะไรบางอย่างในแมปนี้ได้แน่นอน
น่าจะซื้อได้เพราะว่าพี่เอกเห็นมี store อยู่ข้างบนนะ
ฮะมี store ด้วยงั้นเหรอ
ถูกต้องเลยล่ะพี่ฝน
แต่ก่อนอื่นนะเราข้ามผ่านดินแดนตรงนี้ไปก่อนดีกว่านะ
โอ้ย
โอ้โหยังพูดไม่ทันขาดคำเลยนะเนี่ย
พี่เอกลองให้เป็นตัวอย่างเฉย
ลองให้เป็นตัวอย่างสองรอบแล้ว
ๆก็ถ้าไม่ลองให้ดูจะรู้ได้ยังไงอะพี่ฝน
อืมต้องลองให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนใช่หรือเปล่า
ถูกต้องแล้วนะ
ตอนนี้เราจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วก็เก็บเหรียญให้ได้เยอะๆเลยนะ
ตามมาทางนี้เลยพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะมีเหรียญอยู่ฝั่งสีเหลืองเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีกว่าทุกคน
เออสีเหลืองน่าจะคุ้มที่สุดนะ
มีเหรียญเยอะชะมัดแล้วพี่ฝนอยากได้ เขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนมาใหม่ได้หรือเปล่า
ก็ได้อยู่รีบๆมาก่อนเร็วเข้า
ฮึบชืบฮึบชืบมาแล้ว
โอ้ดูข้างหน้านั้นดิ
ข้างหน้ามีอะไรงั้นเหรอ
ข้างหน้ามีเหรียญแปลกๆอยู่ด้วยอ่ะ
มีเหรียญแปลกๆงั้นเรารีบเก็บกันดีกว่าทุกคนฮึบนี่เป็นเหรียญสีชมพู
เก็บเลยเก็บเลย
เก็บแล้วนี่โอ้โห มีขึ้นมาเยอะมากเลยแสดงว่าเหรียญสีชมพูอันนี้เราเก็บแล้วคุ้มมากเลยละขอบอก
บวกต้องยี่สิบเหรียญเนี่ย
บวกเยอะมากๆเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราวิ่งต่อไปข้างหน้ากันดีกว่า
ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีลูกอะไรบางอย่างที่เรืองแสงแถมเส้นทางอีกยาวไกลมากเลยละขอบอก
ไม่เป็นไรหรอกพวกเราไปได้อยู่แล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าพวกเราเก่งมากเลย
เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆกันนะทั้งสองคนน่ะ
ทำไมอะปุ๊กปิ๊ก
มันไกลเกินไปนั่นน่ะ
มันไกลเกินไปตรงไหนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เอาน่าเชื่อมือพวกเราเถอะปุ๊กปิ๊ก
ฮือเกือบไปนี่มีเหรียญสีชมพูให้เราเก็บต้องวกกลับมา
ใช่แล้วเพราะว่าเรางก
<laughs> อย่าไปบอกเขาทุกคนว่าเรางก
เออเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้านั่นมีอะไรบางอย่างเป็นแสงเลเซอร์ด้วยละขอบอก
เราก็แค่เปลี่ยนสีตามสีเลเซอร์ไงพี่ฝน
ไหนอ่ะ
มานี่ดิ
อ๋อนี่ไงอันนี้เป็นสีแดงเพราะฉะนั้นต้องรีบเปลี่ยนก่อนไม่งั้นมีหวังตุยแน่นอน
ทางนู้นทางนู้นข้างหน้าเป็นสีเหลืองอ่ะ
เฮ้ยระวังให้ดีนี่โอ้โหโอ้โหว่าแล้วเจียวถอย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 หลังกลับมา
เออ เกือบไปแน่
เกือบไปต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วก็สีฟ้า
คราวนี้เราเลือกสีอะไรกันดีอะ
สีอะไรดีที่มีเหรียญเยอะ
สีแดงเลยสีแดง
สีแดงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเรางก
<laughs>
นั่นแหละไปเลยทุกคนนี่ Easy Color Swap Swip มากๆเลย
ตอนนี้พี่เอกได้ประมาณสามร้อยแล้วนะพี่ฝนนะ
ฮะสามร้อยแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหถ้ามีเหรียญเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวก่อนหยุดตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน
จะทำอะไรอ่ะ
นี่ไงเราจะแวะซื้อของกันก่อนดีกว่า
แวะซื้อของในสโตร์เหรอ
ถูกต้องเลยเขามีอะไรบางอย่างให้เรานำเหรียญที่เก็บไปแลกได้ด้วยนะเนี่ย
เราสามารถแลกเพื่อนในราคาสามร้อยได้ด้วยนะ
งั้นกดเลยก็แล้วกัน
ฮะพันหนึ่งก็มีเหรอ
อ่าใช่แล้วกดอันนี้ฮึบชืบอือหือได้โบมา
บู
โบนายอยู่ไหนนะ
บู
อ๋อต้องใส่ก่อนทุกคนนี่
บู
นะมาแล้วมาแล้ว
ทำไมโบตัวเล็กแท้
อ๋ออย่างน่ารักเลยพี่เอกได้อะไรมางั้นเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหูนี่ไง
ไหนอ่ะ
คุณกระต่าย
โอ้โหคุณกระต่ายสีฟ้าน่ารักจังอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไมกระต่ายตัวใหญ่กว่าโบ้เนี่ย
เออใช่จริงด้วยงั้นเรารีบไปกันต่อดีกว่า
อันนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญคือเก็บเหรียญ
ถูกต้องเพราะเรางก
มัน <laughs>
ไปกันต่อเร็วเข้า
ได้เพียบเลยพี่ฝน
โอ้โหมีเหรียญอย่างเยอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้างหน้าน่าจะเป็นสไลเดอร์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่สไลด์ไม่สไลด์
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ต้องไอ้นี่ก่อนเก็บเหรียญนี่นี่โอ้โหมีเหรียญเยอะมากเลย
นี่ตอนนี้พี่เอกมีเหรียญอีกร้อยกว่าแล้วนะ
มีร้อยกว่าแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
ของพี่ฝนเยอะกว่าตอนนี้สามร้อย
ทำไมเยอะแท้
หาพี่ฝนเก่ง
ฮะ เก่งยังไง
หาพี่ฝนเก็บเก่งกว่า
มาเดี๋ยวกระโดดไปทางนี้กัน
กระโดดข้ามผ่านสีแดงเพราะฉะนั้นต่อไปสีเหลือง
ยังดีนะมีจังหวะให้เราได้พักผ่อน
ถ้าเราไม่ได้พักผ่อนกระโดดไปอย่างเดียวไม่รอดทุกคน
เราอาจจะเหยียบผิดสีก็ได้
ต่อไปสีชมพู
สีฟ้าหรอก
อ่าสีฟ้าเก็บเหรียญสีชมพู
มาแล้วแล้วก็มาเก็บสีชมพูอันนี้
อ่าสีชมพูนี่ได้แล้ว
สีเขียวไม่มีอะไรข้ามเลย
ใช่แล้วข้ามไปเลยฮึบจืบเส้นทางข้างหน้าพี่ฝนเห็นอะไรบางอย่างที่หางตาด้วยละขอบอก
เห็นอะไรอ่ะ
นั่นไงประตูสายรุ้ง
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ใบฟอสสักหน่อย
อ้าวไม่ใช่สะพานบายฟอสเหรอ
ไม่ใช่ใบฟอสของคุณทอเขานะ
เดี๋ยวเราจะรีบวิ่งไปข้างหน้าเพื่อที่จะดูว่าคืออะไรกันแน่
นี่เราต้องเปลี่ยนสีหรือเปล่าเนี่ย
พี่ฝนคิดว่าไม่ต้องก็ได้นะ
จริงเหรอ
ใช่จริงๆจะใช้สีอะไรก็ได้เพราะว่าเส้นทางตรงนี้เป็นสะพานบายฟอสสายลุง
อ๋อ นี่ไงไม่ต้องเปลี่ยนสีทุกคน
เก็บก่อนเก็บเหรียญสีชมพูก่อน
แหมยังจะกระโดดเข้ามาเก็บอีกเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะเราจะต้องใช้เหรียญอันนี้ไป ไปอะไรอ่ะไปซื้อโบ้ตัวใหม่
จะซื้อโบอีกตัวหนึ่งเหรอพี่ฝน
ไปซื้อโบ้เพิ่มทุกคน
ฮะตรงนี้เขาบอกให้มากดสีเขียวอ่ะ
กดสีเขียวแล้วจะมีอะไรงอกขึ้นมาเหรอ
เดี๋ยวก่อนนะ
ถ้าเรากดตุ่มปุ๊บอ๋อรู้แล้วจะต้องมีสะพานงอกขึ้นมาแน่นอน
สะพานไหนอ่ะ
สะพานบายฟอสายลุงอันนี้ไง
เฮ้ยมาจริงด้วยอ่ะ
เห็นมะบอกแล้ว
โอ้งั้นก็วิ่งเลยเก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เก็บเหรียญแล้วก็รีบไปเลย
เหรียญเท่านั้นที่เราต้องการ
ถูกต้องเลยเดี๋ยวก่อนนะข้างหน้ามีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องตอบคำถามด้วยละขอบอก
ตอบคำถามอะไรไม่สนใจหรอกเก็บเหรียญก่อน
ตอบคำถามไม่สนใจได้ไงถ้าเราไม่สนใจเราก็จะไม่รู้นะว่าคำตอบคืออะไร
เออเฮ้อกดผิดสี
<laughs> พี่ฝนยังพูดไม่ทันจบเลยพี่เอกหล่นลงไปแล้ว
เออไปรอก่อนเลย
มาเร็วเข้าเดี๋ยวยืนรออยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน
มาแล้วพี่ฝน
ข้างหน้านั้น ห้าบวกห้าใช่เปล่า
ห้าบวกห้าอะไรยังไม่เห็นเดี๋ยวเอาสีแดงก่อนสีแดง
ฮึบชึบ
เออเฮ้ย
โอ้โหระวังให้ดี
โถเอ้ยงกไปหน่อย
ระวังระวังนี่ไงเราจะต้องตอบคำถามเพื่อผ่านประตูให้ถูกต้อง
ไหนห้าบวกห้าเท่ากับสีฟ้าพี่ฝน
เท่ากับสีฟ้าเหรอ
สีฟ้านี่ไงสีฟ้า
เอาสีฟ้าก็สีฟ้า
เออเออ
สีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินเหรอ
ใช่สีน้ำเงิน
โถเอ้ย
<laughs> ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ
แล้วก็สิบลบสอง
อันนี้รู้อันนี้รู้
อ๋อแปดแปดแปด
ถูกต้องเลยสิบลบสองเท่ากับแปด
อ่ามานี่เดี๋ยวให้พี่ฝนตอบเลย
อันนี้รู้อันนี้รู้ อันนี้อันนี้สองสอง
มาได้แล้วเร็ว
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
ๆอ่าอันนี้ต้องเลือกสี
สีแดงดีกว่าสีอ่าสีแดงสีสวยดี
สีแดงเหรอ เออพี่เอกก็เอาสีแดงแล้วกัน
นี่มาทางนี้เร็วเข้าโอ้โหมีบันไดสีชมพูข้างบนน่าจะมีเส้นทางบางอย่างที่เชื่อมต่อไปยังเออพี่เอกระวังนะ
ระวังอะไรอ่ะ
ข้างบนเปลี่ยนสีด้วย
เออไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเหรอ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหล่วงลงมาเป็นชิ้นเหรอ เร็วเข้าตามมานะตามมา
แล้วไม่บอกก็มีสีแดงอยู่ด้วย
ก็บอกแล้วไงแต่พูดไม่ทันจบพี่เอกไปก่อนแล้วทุกคน
มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
ตรงนี้เป็นสะพานเปลี่ยนสีอย่างรวดเร็ว
เรารีบวิ่งกันไปดีกว่าพี่ฝน
เพราะเรามาแข่งกันดีกว่าคราวนี้ใครถึงก่อนชนะ
นี่พี่เอกกดเปลี่ยนก่อนเลย
เดี๋ยวใจเย็นข้างหน้าเป็นสีอะไรงั้นเหรอ
ข้างหน้าเป็นสีเหลือง
สีเหลืองสีเหลืองทุกคนข้างหน้าเป็นสีเขียวสีเขียวเร็วเข้า
สีเขียวอะไรยังไม่กดหรอก
<laughs> สีเขียวสีเขียว
เขียวแล้วเขียวแล้ว
เอาเขียวแล้วเปลี่ยนสีฮึบฉึบฮึบฉึบผ่านไหมผ่านไหม
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อ่าสีฟ้าสีฟ้า
สีฟ้าเนี่ยสีน้ำเงิน
อ่าสีน้ำเงินนั่นแหละ
มานี่แล้วครับ
ผ่านแล้วทุกคน
นี่อย่ามาหลอกให้เรากด
ต่อไปสีแดงสีแดง
สีแดงที่ไหนสีน้ำเงิน
ก็นี่ไงนี่ไงข้างหน้าสีแดงเห็นเปล่า
เอ้าโอ้
<laughs> ข้างหน้านี่สีแดง
อย่าพูดดี
ทำไมหรอ
ก็พี่เอกยืนอยู่ตรงสีน้ำเงิน
อ๋อเปลี่ยนสีไม่ทันนั่นเอง
เปลี่ยนไปก่อนต่างหาก
มาเร็วเข้าตามมานะตามมา
กำลังตามไปนะตามไป
พี่ฝนครับเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลจอคิดว่าเราควรที่จะต้องไปเร็วๆหน่อยนะครับ
ปุกปีกพี่ฝนนะ
อยู่นี่
แน่หล่นลงไปทำไมอ่ะ
อยู่นี่ไงเปลี่ยนสีไม่ทัน
พี่ฝนอย่าวิ่งไปวิ่งมาดิ
มาเร็วเข้าโอ้โห อุโมงค์อันนี้เป็นสีสายลุงแถมเราจะต้องกระโดดขึ้นไปบนต้นไม้ยักษ์ด้วยนะขอบอก
เนี่ยต้นไม้มาริโอเห็นเปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้วรีบขึ้นไปกันดีกว่าทุกคน
โธ่เอ้ย
ทำไมเหรอ
กระโดดจะถึงแล้วหล่นลงมาอยู่ที่เดียวกับพี่ฝนเลย
ฮึบฉึบใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนี่ข้างหน้าเจออะไรงั้นเหรอ
เจออะไรอะมีบันไดสองทางเนี่ย
บันไดสองทางอันนี้พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนสีหรือเปล่า
พี่เอกคิดว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะมันอาจจะหายอะ
มันอาจจะหายงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนเป็นสีชมพูดีกว่า
แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูทำไมอะ
อ่ะชอบชอบ
เอาแล้วแต่เลย
<laughs> ไปเร็วเข้าบันไดสายลุงอันนี้จะหายไหมเนาะ
หายบ่ล่ะ
หายจริง
เออพี่เอกมองไม่ได้นะ
หายจริงๆทุกคน
กำลังตั้งหน้าตั้งตาวิ่งอยู่
เราจะต้องรีบขึ้นไปไม่เช่นนั้นเราอาจจะตกลงไปข้างล่างก็ได้
นี่พี่เอกแอบแวะไปเส้นของพี่ฝนบ้างได้ไหม
มาเร็วเข้ามาทางนี้เดี๋ยวก่อนอย่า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 แวะมาอย่าอย่าอย่าแวะมา
ให้แวะไปหาเปล่า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแวะมาตอนนี้
จะถึงแล้วเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ก็ลืมบอกไปว่าตอนนี้พี่ฝนได้คุณกุ๊กไก่มาแล้วด้วย
อ๋อคุณกุ๊กไก่ที่เราหมุนได้เมื่อกี้เหรอ
ถูกต้องแล้วโอ้โหเส้นทางข้างหน้ายังอีกยาวไกลเรารีบไปกันดีกว่านะ
ตามมาได้เลยพี่ฝน
ตรงนี้โอ้โหเกือบไปเกือบโดนเลเซอร์
ดูนี่ดิโดนัทสีแดง
โดนัทสีแดงต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงทุกคน ฮึบฉึบคราวนี้ไม่เก็บเหรียญได้หรือเปล่า
อ่ะเก็บก็ได้ไม่เก็บก็ได้
<laughs> เริ่มไกล เริ่มไกลมากแล้วตอนนี้
ฮะนี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือ candy
อมยิ้มมาเหรอ
ถูกต้องอมยิ้ม candy เรืองแสงสีชมพู
โอ้
นี่คืออะไรงั้นเหรอ
สตอ
สตรอเบอรี่
เบอร์รี่ถูกต้อง
อ๋อน่ารักน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ตาลายแล้วอ่ะ
มาเร็วเข้าข้างหน้าคือบานาน่า
เออมีกล้วยหอมด้วยแฮะ
โอ้ยหิวจะมัดอย่างนี้เดี๋ยวจะต้องไปหาไปหาของกินสักหน่อยแล้ว
ตรงนี้น่าทางจะยากพี่ฝน
เฮือบฉึบ อันนี้คืออะไร
เป็นช่องตรงกลางโล่งๆเนี่ยนะระวังนะ
โอ้โหถ้าหล่นลงไปนะมีหวังเราไปเริ่มใหม่แน่นอนแหละ
กลัวกระโดดชนกันเหลือเกิน
เฮือบฉึบนี่ข้ามผ่านเส้นทางตรงนี้ไปข้างหน้าก็จะถึงเส้นชัยแล้วทุกคน
ต่อไปสีฟ้า
สีเขียว
สีฟ้าเขียวดิ
<laughs> ต่อไปสีน้ำเงิน
เฮ้ยรอแป๊บหนึ่ง
นี่น้ำเงินตรงนี้ ต่อไปสีเหลือง
รอก่อน
มาเร็วเข้าเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองเลย
เออเปลี่ยนเลยไม่ได้เดี๋ยวก่อน
ต่อไปสีชมพู
ชมพูนะชมพู
อ่าชมพูนะชมพูโหเกือบไปเมื่อกี้เกือบหล่น
ทำไมอ่ะ
เกือบหล่นไงกระโดดไม่ถึง
ทำไมหล่นนะ
อ่ะเกือบหล่นไงมันกระโดดไม่ถึงมันเอื้อมไม่ถึงทุกคน
ไม่ไม่ใช่ ทำไมพี่เอกหล่นนะ
อ่ะเอาตกลงพี่เอกหล่นงั้นเหรอ
กระโดดตามไปแล้วก็หล่นตุ๋มลงไปเลย
เอา งั้นมาทางนี้เร็วเข้าเดี๋ยวจะยืนรออยู่แถวนี้ก็แล้วกัน
ไปก่อนก็ได้นะ
พี่ฝนครับพี่เอกครับปุ๊กปิ๊กครับจอยคิดว่าข้างหน้าเนี่ยถึงเส้นชัยแล้วนะครับ
ฉันรู้แล้วแหละว่าจะถึงเส้นชัยแล้วจอร์จ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าพวกเรารีบกระโดดไปกันเถอะ
เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาแข่งกันนะปะล่ะ
ฮะจอจะแข่งกับปุ๊กปิ๊กงั้นเหรอครับ
แข่งไหวปะล่ะจอร์จ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเราก็แข่งกันได้แน่นอนครับ
<laughs> นี่มันคลิปใครกันแน่เนี่ย
อ้าวตอนนี้เราถึงเส้นชัยแล้วเราจะเลือกสีอะไรดี
ของพี่เอกก็สีเขียวไง
พี่ฝนเลือกสีชมพูได้หรือเปล่า
เดี๋ยวสีชมพูมันสีพี่ฝนตรงไหนอ่ะ
อ้าวก็พี่ฝนชอบสีชมพู
เอาเอาอย่างนั้นก็ได้ไป
อาจะสีชมพูจะสีแดงสีเหลืองสีฟ้าก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าพี่ฝนชอบสีเรนโบว์
เออเดี๋ยวก่อนเหมาคนเดียวหมดทุกสีได้ที่ไหน
ไม่ได้เหรอ
โอ้คนเดียวเจ็ดสีเลยก็ไม่ไหวนะเนี่ย
ฮะดูอะไรนี่เร็ว
เออได้อะไรอ่ะ
นี่เรามีของรางวัลด้วยนะเนี่ย
สปริงวิ่งเร็ว
ถูกต้องเลยสปริงวิ่งเร็วแล้วก็มีสปริงกระโดดสูงแถมด้วยพรมเรนโบว์ด้วยนะขอบอก
โอ้พี่เอกชอบพรมเรนโบว์อ่ะ
เออเดี๋ยวก่อนหมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนตอนนี้เราจบแล้วนะ
ฮะเราจบอะไรอ่ะ
เราเล่นจบแล้วไง
เราเล่นจบแล้วเหรอ
ใช่เราเก่ง
โอ้เราเก่งขนาดนั้นงั้นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากเก่งเหมือนกับเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุยโอ้โหดูสิสายลุงอย่างสวยเลยอะ
บุยบุย สุดยอดไปเลย